เจ็ดค่ะ แล้วก็เจ็ดแปดค่ะสองตัว เลขมากน้องแต้วคือหกแปดค่ะ แล้วก็รอเบิ่งวงกลมเนาะค่ะโค้งสุดท้ายวันที่สามสามสิบหรือสามสิบเอ็ดจ้ะบ่แม่นบ่ได้บอกเลขบ่ได้บอกเลขเลยค่ะจ้ะบ่สามสิบกับสามสิบเอ็ดเนาะค่ะ
เป็นเลขเด็ดปู่ขุนอุดมครับพี่น้องเนาะกับน้องแต้วมื้อนี้ครับอยู่ที่ศาลหลักกิโลให้โชคมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคันก็มาตามตัวเลขให้เด้อพี่น้องอยู่ที่ศาลหลักกิโลให้โชคน้องแต้วเพิ่นก็มาปล่อยเลขอยู่นี่ครับกับปู่ขุนอุดมครับพี่น้อง
จักเห็นแต่เขาบอกว่าตัวนี้เขาว่าเลขธูปตัวนี้ แล้วก็เลขน้องแต้วเขาว่าตัวนี้ศูนย์ห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดเลขน้องแต้วเองเขาว่าหกแปด
แม่นครับผมถือเออถืออยู่ครับถืออยู่ครับแม่นครับผม
เขาว่า แม่นบ่ ที่เพิ่นอ๋อเพิ่นถือน่ะ
ครับ อืมผมเขียนเลขปู่ขุนอุดมเนาะน้องแต้วกำลังถือเลขให้เบิ่งเด้อพี่น้องเป็นแนวทางเด้อพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคันก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะอยู่ที่ศาลหลักกิโลให้โชคครับพี่น้องเราก็มาเบิ่งมาเอาแนว
ค่ะเดี๋ยวแต้วก็สิเดินทางมาหลักกิโลคือเก่าค่ะ วันที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดแต้วจะมาวงกลมให้โค้งสุดท้าย
อืม ครับพี่น้องเราก็รอเบิ่งโค้งสุดท้ายของน้องแต้ว
ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ที่พี่เพิ่นมาอ่าไลฟ์สดของแต้วมื้อนี้ค่ะ
น้องแต้วนำเด้อพี่น้องอืม
ทุกช่องทุกช่องเนาะค่ะ
อืม
ที่เพิ่นมามื้อนี้
เพิ่นก็สิมาโค้งสุดท้ายอีกครับพี่น้องประมาณสามสิบหรือสามสิบเอ็ดประมาณนั้นครับพี่น้องเนาะพิมพ์คำว่ารอไว้เด้อพี่น้องโอ้อยากได้เลขเด็ดครับพี่น้องน้องแต้วศูนย์
ฝากกดติดตามแล้วก็ คำว่าพิมพ์คำว่ารอ วงกลมให้เน้นๆคือเก่าค่ะเม็ดเดียว
ห้าเจ็ด
โอ้ยเม็ดเดียวดอกสองเม็ด
แล้วก็เจ็ดแปดเลขน้องแต้วที่ชอบก็หกแปดครับพี่น้องเนาะเลขถูกก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับพี่น้องอ่ะพี่น้องเฮาก็ไอ้เฮงๆปังๆเรื่อยๆกันทุกคนเนาะ
แต้วมาทางนี้นะจ๊ะ
เอาไปลงทุนก่อนนะคะก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะถืกผิดก็อย่าว่ากันเด้อ
เป็น อืมเป็นแนวทางครับพี่น้อง ครับ เป็นแนวทางได้พี่น้องอืม
ค่ะถูกใจก็จั่งซื้อบ่ถูกใจก็ก็บ่ต้องซื้อเนาะค่ะแต่บ่มักแต้วก็ก็บ่ต้องคอมเมนต์เนาะค่ะก็เลื่อนผ่านไปว่าซั่นเออน้องแต้วนี่มันบ่บ่มักดอกเลขตัวนี้มันบ่ออกดอกบ่มักว่าซั่นก็เลื่อนผ่านไปเลยได้เนาะค่ะ ค่ะให้กำลังใจกันเนาะค่ะ
น้องแต้วหันมาทางนี้นะจ๊ะ
จ้าทุกอย่างขอเป็นกำลังใจ
หันมาทางนี้จักหน่อยนะจ๊ะ
เดี๋ยวสู้ว่าพี่น้องครับนี่เป็นเลขน้องแต้วเด้อพี่น้องน้องแต้วครับพี่น้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็หกหกแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับพี่น้องเลขถูกเด้อหนึ่งหนึ่งเจ็ดเป็นเลขถูกครับพี่น้องส่วนเลขน้องแต้วชอบส่วนตัวก็หกแปดครับพี่น้องเนาะ
น้องแต้วเป็นคนทางไหนเป็นคนทางไหนน้องแต้ว
บุรีรัมย์
น้องแต้วได้อพี่น้องมื้อนี้ครับมาปล่อยเลขอยู่ที่ศาลหลักกิโลให้โชค ของตาจารย์ตาเซยามีครับพี่น้องเอาเฮงๆปังๆเรื่อยๆกันทุกคนครับพี่น้องเนาะ วันนี้ผมเองบ้านสำคัญก็มาตามเลขเด็ดน้องแต้วไปแล้วเด้อพี่น้องเอา เราก็มาเอามาตามด้วยกันครับพี่น้อง แล้วก็รอโค้งสุดท้ายนำได้พี่น้องเนาะจะมีโค้งสุดท้ายของเพิ่น ครับพี่น้องก็ต้องตามติดตามบ่าวเสียงคานไว้เนาะ มีโค้งสุดท้ายครับพี่น้องมีโค้งสุดท้ายนำเพิ่นว่าประมาณวันที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดครับพี่น้องประมาณนั้นครับ เนาะ พี่น้องเอา
อันนี้ของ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 พ่อปู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิ อันนี้ของของพ่อปู่ต่างหากด้วยค่ะ อันนี้ของน้องแต้วต่างหากเนาะ
ของปูถือเลขเบิ้งเด้อพี่น้อง ครับพี่น้องเลขของปูครับพี่น้องเนาะ ปูขุนอุดมครับพี่น้องนี่ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ได้แล้วไปเบิดเลย
เจ็ดหนึ่งเก้าครับพี่น้องเนาะเจ็ดหนึ่งเก้าครับพี่น้อง
หาเอาเอ็มนี่ก็ไปใส่
เจ็ดหนึ่งเก้า ครับผมแคปไว้ได้พี่น้อง
อันนี้ของพ่อปู่ค่ะ ของพ่อปู่ด้วยค่ะ
พี่ได้ไอ้พงพ่องสุดหล่อ แม่นมีแต่ผู้หล่อๆนี่ล่ะ บ่มีผู้ขี้ร้ายเด้อไปดูก่อนเราก็ดอก
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมไลฟ์สดนะครับผมขออนุญาตลงไลฟ์สดนะครับผม
รอเบิด แคปไว้เลยนะครับศูนย์หกศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้านะครับ ให้บ่หลายตัวนะครับเพิ่นให้เลขบ่หลายตัวเด้อพี่น้องนะครับ โค้งสุดท้ายก็วันที่สามสิบสามสิบเอ็ดนะครับ ติดตามชมกันนะครับ
ปิ้นอีกแล้วปิ้นนี่
เดินทางมาโดยเฉพาะนะครับเนาะ สำหรับปู่อุดมนะครับเพิ่นบ่เคยถิ่มเคยปะนะครับสำหรับหลักกิโลอยู่นี่นะครับท่านผู้ชม เรื่องน้องแต้วเนี่ยอีกแค่นึง
ค่ะของน้องแต้ว
เออต่อไปเป็นของน้องแต้วเออแบบนั้นแหละปูอ่ะเอาน้ำกันเลยนะครับทั้งปูทั้งน้องแต้ว
เนาะแม่นๆเอาไปสิเลย
ศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดแปดหกแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับเดี๋ยวสีวงกลมให้อีกทีนึงคือวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ด
ไม่ละ
ค่ะ ตัวเน้น
สิงหาคมนะครับ
ตัวอ่าตัวอ่าถ้าจะให้เป็นตัวเน้นก็คือเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นเนาะ
ค่ะ
เลขบ่หลายโตนะครับสำหรับน้องแต้วกับแม่
ค่ะ
ล่างนะครับเพิ่นให้บ่บ่หลายโตเด้อพี่น้องนะครับ
น้องแต้ว น้องแต้ว
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ค่ะ แม่นค่ะ
เพิ่นเพิ่นมานี่เพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสตัวน้องแต้ว
ค่ะ
อ่าแต่ว่าเพิ่นเป็นจังไดได้พัดลมบ่คือจังไดบุ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
อันนี้เบื้องหลังครับเบื้องหลัง โอ้ยกดจะได้ภาพแต่ละภาพเนี่ยพี่น้องเบิ่ง
บ่เป็นหยังดอกบ่ไหวแล้วเมื่อย
ไลฟ์สดสองเทื่อสามเทื่อจังเบิ่งได้เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องนะครับผม
ให้เฮงๆปังๆเรื่อยๆกันสู้เด้อพี่น้องวันนี้ก็มาตามเลขน้องแต้วนะครับพี่น้อง
ผม ผมสามารถที่จะตอบคอมเมนต์ได้เด้อครับมัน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 
อยู่ที่หลักกิโลให้โชคครับพี่น้องเนาะ
แดดแห้งอีหลี
ครับพี่น้อง
ชนิดแบบที่ว่าต้องเอาน้ำแข็งมาโปะ
ถ้าอยากได้ปังๆเลยก็คือมือโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
เอาเอาเป็นวงกลม
ครับ
วงกลมเนี่ยเอาเป็นช่วง
โอ้ปัง
ค่ะ
บ่ายๆเนาะค่ะบ่ไหวดอกแดดเนี่ย
เอาคำๆเลย
โอ้
ค่ะ
แม่นค่ะ
เอาไปปลายแดดอ่อน
ประมาณจักบ่ายสามสี่โมงขึ้น
สาม สามสี่โมงนี่พอดี
แม่นค่ะแม่นแม่น
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ประมาณบ่ายสามสี่ห้าโมงขึ้นไปนี่ล่ะ
ให้ ให้พี่น้องเขาเลิกงานเลิกหยังมาเนี่ยเนาะ
จ้า
ครับ
ค่ะแม่นค่ะ
แม่นจ้ะอยากได้เน้นๆรอ
รอเน้นๆรอเน้นๆ
รอเน้นๆก็คือวันที่ไม่สามสิบก็สามสิบเอ็ดนี่แหละเดี๋ยวดูก่อน
โอ้
ติดตามทางช่อง
อ่า
YouTube เนาะ
เพราะเพราะว่าได้บางคนเนาะค่ะถ้าเฮาปล่อยสามสิบเอ็ดแม่นบ่ค่ะ อันนี้ก็ก็การมุมมองเนาะค่ะเพิ่นอาจจะว่าหาซื้อตัวเลขบ่ได้แม่นบ่ล่ะค่ะ อาจบ่แน่อาจจะเป็นวันที่สามสิบก็ได้เนาะค่ะ
ต้องอ่านน้องแต้วเอาสามสิบเลย
เอาฟันธงเลย
ฟันเอาสามสิบเลย
เอาจังสี่เด้อค่ะ
ฟันธงวันที่สามสิบไปค่ะ
วันวันศุกร์ที่สามสิบเนาะ
จ้ะเอา
อ่ะโอเค
แม่ล่างขอเว้าในเด้อค่ะมื้อคืนตาจันตาเซ่ยายมี่เพิ่นไปเนาะค่ะเพิ่นไปหาแม่ล่างเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า อ่า เพิ่นบอกว่าล่าง จังใดก็ให้ ได้ปังคือเก่านั่นล่ะ
อืม
แล้วเพิ่นว่าถ้าเกิดว่างวดนี้แตกเด้อค่ะเพิ่นอันนี้เพิ่นเพิ่นบอกกับแม่ล่างให้มาบอกกับสื่อเนาะค่ะให้มาบอกกับ เอฟ ซี ลูกศิษย์ลูกหาเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าถ้าเกิดว่างวดสิมา คันได้ปังได้เฮหรือว่าเลขเขาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าอยากม่นต์พระ
อ๋อ
อยากม่นต์พระให้แบบว่าให้เฮ็ดมาฉันเขาอยู่นี่
ไล่ไล่ไปเลย ครับมาเลี้ยงพระเลี้ยงเพี้ยนจังซี่บ่
แม่นค่ะแม่นเพิ่นเพิ่นบอกให้วางสิแม่ค่ะเพิ่นวางสิเนาะแม่ล่างก็เลยว่าเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวแม่ล่างสิบอก กับลูกศิษย์ลูกหาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเดี๋ยวแนวเพิ่นบอกมาสิเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ตาจันตาเซยายมี่คือเพิ่นว่าอยากให้มีพระ เพิ่นว่าอยู่สถานหม่องนี้บ่ทันได้มีพระบ่ค่ะบ่ทันมีบ่หรือว่ามียัง
เคยมาแล้วครับ
เคยมาหรอบ่แต่ว่าเพิ่นว่าอยากให้เลี้ยงคือเก่า
ครับ อืม
ค่ะคือเพิ่นว่าอยาก อยากให้ดีขึ้นนะค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าอยากให้ได้แบบ มีอ่าได้เฮคือเก่าอยากให้ได้เสียงดังก้องกังวานคือเก่าเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ ค่ะเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ค่ะ ก็ แม่ล่างก็ขอพรนะคะเด้อขอให้ ไอ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะ อ่าผู้เพิ่นได้มาติดตาม อ่าทางทุกๆช่องเนาะค่ะ อ่า ที่ว่าได้มาติดตามน้องแต้ว หรือว่าแม่ล่าง หรือว่าพ่อปู่หลวงอุดมนะคะเนาะ อ่า ขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะ ก็ชะลอติดตามหรือว่าให้กดรอ น้องแต้วค่ะน้องแต้วหรือว่า พ่อปู่หลวงอุดมเพิ่นสิให้เข่งๆปังๆก็คือโค้งสุดท้าย มื้อวันที่ มื้อวันที่สามสิบเด้อค่ะก็ให้กดรอค่ะแต่ว่า โชคลาภร้อยของงวดนี้ก็ให้เป็นน้ำจิ้ม เด้อค่ะให้เป็นน้ำจิ้มแล้วก็ให้ไปหยิบไว้จักก่อนจักหน่อยเด้อค่ะให้ไปหยิบไว้ก่อน แต่ให้โตเน้นที่สุดเข่งที่สุดเด้อค่ะ จีสีลงทุนหลายๆก็คือรอโค้งสุดท้าย มื้อวันที่สามสิบค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณ
ค่
สาธุ
ครับ
ะ
สาธุ
ค่ะฟัง
วัน
ครับ
ค่ะว่าวันที่สามสิบ
ศุกร์วันศุกร์ที่สามสิบสิงหาคม
สามสิบสิงหาเด้อพี่น้องรอโค้งสุดท้ายครับพี่น้องเนาะ
ประมาณ
สามสิบสิงหาครับพี่น้อง
เย็นๆเนาะแดดร่มลมตกเนาะ
เย็นๆอากาศก็สิได้เย็นๆ
แม่
พิธีนี้แม่ล่างก็อยากให้เป็นว่าเป็นช่วงยามมื้อแลงเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าพ่อปู่อุดมตาจันตาเซยายมี่เนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับ
เพิ่นก็อยากได้ร่ำแบบห่มๆเย็นๆแหน่จักหน่อย
ครับ
ครับ
คือว่าถ้าแบบมันสิมันฮ้อนของเพิ่น
อืม
ค่ะ
อย่าลืมอย่าลืมมันล่ะค่ะว่าโค้ง
ก็ให้เน้นนะคะเป็นเหล่าโพ
อืม
สุดท้ายนะวันที่สามสิบเนาะค่ะ เดี๋ยวขอบอกจะ
โค้งโค้งสุดท้ายสามสิบเด้อพี่น้อง
วันที่สามสิบเนาะค่ะ เดี๋ยวเชิญชวนเนาะค่ะเอฟ
โค้งสุดท้าย
ซี สายบุญทุกท่านเนาะค่ะ อยากในตัวเน้นๆเนาะค่ะน้ำน้องแต้วเนาะค่ะกะให้มาร่วมพิธีนำกันค่ะ หรือว่าจะเป็นอาจารย์ได้ก็แล้วแต่เนาะค่ะก็เชิญชวนค่ะ มาเป็นสะพานบุญนำกันค่ะน้องแต้วบ่ได้ห้ามเนาะค่ะว่าห้ามอาจารย์นั้นอาจารย์นี่เข้ามาเนาะค่ะก็คือว่าให้มาเป็นสะพานบุญนำกันค่ะให้มาร่วมเอาบุญนำกันค่ะ
ให้มาร่วมพิธี
ค่ะ ถือว่ารวบรวมทุกอาจารย์ทุกสำนัก
ให้มาร่วมบุญน้ำกัน
มาซอย มามาซอยกันสร้างสร้างซอยกันแปลงเนาะ
แม่น
แม่นค่ะแม่น
อืม
ค่ะ
ร่วมกันเป็นสะพานบุญด้วยกันเนาะ
แม่ล่างกระเชิญนะคะอาจารย์ทุกๆสำนัก อาจารย์ทุกๆท่านนะคะแม่ล่างหลวงปู่อุดมหรือว่าน้องแต้วนะคะเชิญชวนค่ะเชิญชวนอาจารย์ทุกๆท่านเลยค่ะให้มาร่วมพิธีน้ำกันนะคะให้มาเอาบุญนะคะเนาะ มาเฮ็ดให้ศาลตาจันตาเซ่อยู่หลักกิโลเนี่ยเนาะค่ะ
ให้เพิ่นได้ฟื้นกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
หรือว่า ยายมี
ไลฟ์สดกันสามรอบตรวจสอบมันก็ต้องลบในด้วยนะ
ค่ะให้เพิ่นได้ ฟื้น ให้เพิ่นได้
ก็จะไล่
ม่วนได้เฮอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะให้เสียงดังแตกก้องกังวานอีกเที่ยหนึ่งค่ะ
สาธุสาธุ
โอ้สาธุ
ค่ะค่ะ
สาธุ
สาธุคนชิงลูกเจ้าเลยครับพี่น้อง
ครับ
เริ่มตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไปค่ะ ของวันที่
โอ้
ครับ
สามสิบค่ะ
วันที่สามสิบบ่ายสามเด้อพี่น้อง
ค่ะ อ่า
รอนะครับ
เดี๋ยวน้องแต้วสิไปบอกว่าเพิ่นอีกเที่ยหนึงก่อน
โค้งสุดท้ายของน้องแต้วครับ <laughs>
เพิ่นสิว่าจั่งใดเพิ่นสิเน้นตัวใด
ครับผม ครับผม
ก็คือจังหวัดว่าหั่นล่ะค่ะคือจังเพิ่นไปเข้าฝันว่า
อย่าลืมนะครับวันที่สามสิบเด้อท่านผู้ชม
หกเจ็ดก็คือหกเจ็ดเนาะค่ะแต่ก็ไปวงกลมให้เนาะค่ะ
ครับ โอ
อ่าสำหรับ
้
เอฟ ซี เนาะค่ะอาจจะมีบางท่านอาจเพิ่นจะบ่เห็นตัวเลขของแต้วเนาะค่ะในบางคอมเมนต์เพิ่นอาจจะว่าเอ้าทำไมไม่เห็นหกเจ็ดว่าซั่นแสดงว่าเพิ่นบ่แม่น เอฟ ซี แต้วตัวจริง
อืม
ถ้าเป็น เอฟ ซี แต้วตัวจริงก็ต้องเห็นว่าตัวเลขของแต้วน่ะมีหกเจ็ด
แม่น
เนาะค่ะคันบ่แม่นตัวจริงก็เข้ามาบัดที่นี่
เออ
วงวงกลมอย่างดีพุ่นละ
มาเป็นตัวจริงบัด ค่ะ
อ่าแม่ล่างขอฝากเลยด้วยค่ะอีกอีกอย่างหนึ่ง คืออ่า เอฟ ซี หรือว่าคลิปเด้อค่ะของน้องแต้ว อ่าที่ว่าจะเป็นคลิปปลอมหรือว่าอ่าอะไรหยังก่อน อ่าที่ว่า
เพจปลอมเพจปลอม
เป็นเพจปลอมเด้อค่ะ อ่าอย่าเอาของเพิ่นไปลงเพราะว่า มันบ่แม่นของเพิ่นเด้อค่ะของจริงของเพิ่นก็มีตัวใดน้องแต้วบอกเพิ่นไป
เพราะว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดให้แต้วแบบว่าเสื่อมเสียเนาะค่ะในอีกอย่างหนึ่งบ่แม่นเสื่อมเสียธรรมดาเด้หนึ่งตัวเลขของแต้วแต้วก็บ่ได้ว่าแต้วให้หลายโตเนาะค่ะก็สิมีอ่าหลายๆช่องเนาะค่ะ หลายๆช่องที่เพิ่นเอาเอาของแต้วน่ะไปลงบางบางท่านเนาะค่ะ อาจจะเป็นตั้งแต่ปีใดเฮาก็บ่ฮู้แม่นบ่ค่ะเพิ่นเอาของเฮาไปลงจังที่ว่าเป็นแปดสามแล้วก็เป็นเก้าสองแล้วเพิ่นก็หาว่าน้องแต้วนี่ไปให้ตัวเลขอ่าอ่ารัฐอ่าอิหยังก็เขาเอิ้นหวยลาวบ่ อ่าประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะ เบาๆด้วยค่ะ อันบ่มันมันบ่แม่นเนาะค่ะอย่าไปหลงเชื่อ โอ้ยข้างหลัง
บ่เป็นหยังจ้ะบ่เป็นหยัง
อันอย่าไปหลงเชื่อเนาะค่ะ เพราะว่า อ่า เอฟ ซี เนาะค่ะ ที่จะเข้ามาเป็นหมู่แต้วทางไลน์เนาะค่ะ อันนี้แต้วขอย้ำอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ แต้วบ่มีการมาให้เสียเงินใดๆทั้งสิ้นเนาะค่ะบ่มีการว่าได้เสียเงินจังที่ว่าแต้วเห็นเพจเนาะค่ะ หรือว่าเขาเอาของแต้วไปแอบอ้างที่ว่าน้องแต้วเรือโบราณที่แต้วใส่เสื้อสีฟ้าเนาะค่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
คือบ่แม่นของจริงเด้อค่ะ อย่าหลงเข้าไปเชื่อเพิ่นแล้วก็เมื่อวานนี่แต้วเห็น เอฟ ซี โทรมาหาน้องแต้วเบิดมื้อเลยว่าน้องแต้วพี่เสียเงินไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทว่าซั่น คือบ่เห็นน้องแต้วปล่อยตัวเลขว่าซั่นมันมันบ่แม่นเด้อค่ะแต้วบ่ได้ไปแต้วบ่ได้ว่าแต้วไปสร้างกลุ่มแล้วแต้วก็บ่ได้ไปสร้างเพจอยู่หั่นเนาะค่ะก็คือแต้วมีอย่างเดียวก็คือหนึ่งก็คือทางไลน์สองก็คือทางพี่ๆช่อง YouTube ค่ะ มีแค่ส่ำนั้นค่ะ บ่มีเพจค่ะบ่มีกลุ่มค่ะ ของแต้วก็คันสิติดตามแต้วอีหลีก็คือทางช่อง YouTube เลยค่ะ แล้วก็ add ไลน์มาค่ะ อ่าเดี๋ยวแต้วสิขึ้นเบอร์โทรให้ใหม่เนาะค่ะ
อ่าน้องแต้วบอกเบอร์โทร
อ่าเบอร์โทร ศูนย์หกสาม เจ็ดสี่หก สองแปดสี่ศูนย์ ค่ะย้ำอีกเทื่อหนึ่ง ศูนย์หกสาม เจ็ดสี่หก สองแปดสี่ศูนย์ นี่แหละค่ะ โทรมาได้ค่ะ มีซ้ำนี่ล่ะ
อ่ะลองแต้วขอถาม
โอเคขอบคุณน้องแต้วหลาย
ค่ะเจอกันวันที่สามสิบค่ะ
เจอกันวันที่สามสิบนะคร
จ้า
ขอับคุณ
บ
สามสิบ
มากครับ
ค่ะสวัสดี
ตั้งแต่
ผม
ค่ะ
เวลาสิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป
ขอบคุณมากมาก
จ้ากด